สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนพระรามสองนะครับผม วันนี้ขอสำรวจพื้นที่บริเวณ ถนนพระรามสองนะครับ บริเวณห้างเซ็นทรัลพระรามสองแล้วก็ บิ๊กซีพระรามสองนะครับ สำรวจพื้นที่บริเวณนี้ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นี่คือทางเข้าห้างเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ นี่คือ สถานีรถตู้ บริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลพระรามสองนะครับถ้าใครอยากจะเดินทางก็ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่นี่ก็เป็นสถานีย่อยๆนะครับของ รถตู้รถ บัสนะครับ มีชานชาลาจอดเรียบร้อยดีนะครับ ไม่ว่าจะไปชลบุรีนะครับ มาขึ้นตรงนี้ได้เลย เราไม่เข้าไปในห้างนะครับเราจะเดินดูบริเวณรอบนอกของ ถนนพระรามสองนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สะพานลอยนี้เก่าแก่มากเลยนะครับ นี่ก็เป็นตลาดนะครับที่อยู่ ข้างห้าง เซ็นทรัลพระรามสองนะครับ ตั้งแต่โควิดมาเดินเดี่ยวทัวร์ไม่เคยมาแถวนี้เลยนะครับ ตลาดก็ดู จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ
เห็นตลาดตรงเซ็นทรัล
อาหารการกินที่นี่ก็ถือว่าถูกนะครับดู อย่างร้านนี้นะครับ แกงถุงละสิบห้าบาทยี่สิบบาทสามสิบบาท ขายถูกนะครับตลาดนี้ เป็นอีกตลาดหนึ่งนะครับที่สินค้าราคาถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก กับข้าวพวกอะไรนี้จะขายถูกมากๆเลยครับตลาดนี้ เราไปอีกโซนหนึ่งนะครับโซนนี้เป็นร้าน อาหารนะครับเป็นฟู้ดคอร์ทนะครับ กับข้าวก็ไม่แพงนะครับเป็นฟู้ดคอร์ทที่ อาหารราคาถูกมากครับ ข้าวราดแกงหนึ่งอย่างสามสิบนะครับสองอย่างสี่สิบบาทก็เป็นราคาที่ถือว่า ถูกนะครับผม นี่ครับ ถือว่าไม่แพงนะครับผม เราจะเดินไปอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้จะจะเป็นตลาดกลางคืนนะครับ นี่คือถนน มอเตอร์เวย์พระรามสองนะครับ ถนนพระรามสองนี้แต่ก่อนนี้ มันไม่ใช่ ชื่อถนนพระรามสองนะครับ เขาเรียกกันว่าถนน ธนบุรีปากท่อนะครับ ถนนสายนี้จะไปสิ้นสุดที่ อำเภอปากท่อนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ นี่คือตลาดกรีนเดย์ไนท์นะครับ
ด้านล่างนะครับบริเวณด้านข้างก็
ตลาดนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยม
เข้า
คนย่านพระรามสองนะครับ
ของที่อร่อยอร่อยจากนั้นนะครับคุณทางมาร้านนะครับ
เป็นแหล่ง
วัตถุดิบที่คุณภาพนะครับว่าจะเป็น
นั่งกินนั่งดื่มแถวนี้นะครับ
อาหารให้คุณ ลูกค้าได้อร่อยอร่อยกัน
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับเดิน
ในวันนี้นะฮะแล้ววันนี้ใครอยากจะรับประทาน
สำรวจดูนะครับว่า
กรีกโยเกิร์ตนะครับมาอีกแล้วนะครับนะฮะ ไม่ได้มาทุกวันนะฮะแล้วก็
ตลาดนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ในราคาที่จับต้องได้ด้วยนะครับไปที่ห้าง นะครับ ต้องเป็นหลักร้อยนะครับมากินที่นี่เป็นหลักสิบเท่านั้นนะฮะก็ลองมารับประทานกันดูนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับติดกับถนนพระรามสองคือโซนพิเศษนะครับให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อของที่
ตลาดแห่งนี้ก็ยังด
ท่านสามารถจะออกแบบได้
ู ไม่ ค่อยคึกคักนะครับดัง
ของตัวเองนะครับ
ยังดูซบเซาอยู่นะครับ
รองเท้าจะเป็นรองเท้าหัวโตที่ท่าน ดี ไอ วาย ได้
ตั้งแต่โควิด
จะเป็นเสื้อผ้าต่างๆนะครับ
มานี้ก็
ขนมด้วยครับ
ดูยังไม่ค่อยฟื้น
ขายดอก
ตัวเท่าไหร่นะครับ
นะครับต้นเงิน
เพราะว่าแต่ก่อนนี้ผมเคยมาแถวนี้คือ มันเป็นสถานที่ที่ คึกคักมากนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังมีที่ว่างนะครับ ที่ ไม่ได้เต็มพื้นที่เท่าไหร่นะครับ
เป็น นะครับ เก่านะฮะ ผิวต่างๆรวมไปถึงเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายหลายแบบนะครับที่คุณลูกค้าได้เลือกซื้อกันในค่ำคืนวันเสาร์วันนี้นะครับกับที่นี่ที่ตลาดกรีนไนท์นะครับเรามีที่จอดรถกันให้สะดวกสบายครับมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกนะครับให้ท่านได้เก็บซื้อแล้วก็ขอสงวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่เข้าไปใช้บริการภายในบริเวณได้นะครับเราไม่อนุญาตให้ท่านจอดรถแล้วทิ้งรถไปที่นะครับเนื่องจากที่จอดรถของเรามีจำกัดนะครับปริมาณการนะครับปริมาณ
ถือว่าตลาดนี้ก็ดูสะอาดสะอ้านดีนะครับ
จะได้เป็นการ
เหมาะกับการมานั่ง ดื่มนั่งทานนะครับ
ขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยนะครับ
อาจจะยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์
หรือว่า
นะครับ เราต้องระมัดระวังนะครับ
มันเพิ่งผ่านสงกรานต์มานะครับ
ในเรื่องของกุญแจรถนะครับ บางท่านเปิด
พ่อค้าแม่ค้าอาจจะกลับบ้านหรือว่ายังไม่ได้กลับมาค้าขายนะครับ
ด้านเบาะนะครับเอา ครับแล้วก็ สอบเบาะ
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
เป็นรถยนต์หรือว่ารถ
ผมก็เดาไปงั้นแหละ
มอเตอร์ไซค์นะครับสำรวจดูนะครับว่า เก็บเรียบร้อย รถท่านตลอดเวลาหรือเปล่าหรือว่าที่เรารถอยู่ที่บริเวณ รถของท่านนะครับ ด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับอากาศก็ดีนะครับไปไหนไปไหนก็มาเที่ยวตลาดก็ขอให้ท่าน มีความสุขกันมากๆในค่ำคืนนะครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกนะครับผม แบบนี้ช่วงหัวค่ำก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ดูครับสะพานลอยเก่าแก่นะครับ ทางเดินแทบจะสวนสวนเลนกันไม่ได้เลยนะครับ